ไก่น้อยเราแตกแล้วนะคะ แม่มันหวง ใช้เวลา ยี่สิบห้า วันนะคะ ในการแตก ในการเพาะ เหมือนแม่เดะเลย ลายลาย แม่มันเรียกไปแล้ว หวงลูกนะคะ ห้าตัวนะคะ ไข่เก้าฟอง แตกอยู่ห้าตัวนะคะ ไปละ สี่ฟองไม่ยอม ไม่ยอมเพาะนะคะ สงสัยจะเป็นไข่ ไข่ค้างหัง ไข่ข้าวนะคะ เหลือสี่ฟองนะคะ เขย่าดูดิ ก็แน่นอยู่นะ ยังไม่แตกหรือเปล่า แน่นทุกฟองนะ นี่นะคะ ไข่ไก่ ไข่อยู่โพรงหญ้า โพรงหญ้านะคะ นอนพาลูกไปโน่นละ บ้านสวนนะคะ ดูไก่ไข่ ไก่ไข่น้อย แหมเล่นน้ำซะตัวเปียกเลย ติดคลองน้ำนะคะ โน่นคลองน้ำก็มีแต่หญ้านะคะ ปล่อยปลาหมอนะคะ ไหนดูดิ ไก่ไข่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวละ อะไร โดนจิกกันซะ เป็นแผลเลย จิกกันนะคะ เพื่อน เพื่อนไก่อยู่โน่น บ้านสวนนะคะ อยู่ร่มต้นไผ่นะคะ ก็เลยมืดๆ ต้นไผ่ เงาต้นไผ่ตอนเช้านะคะ อันนี้ต้นมะว่านะคะ ต้นเนี้ย สูงๆเนี่ย ต้นมะว่า ต้นมะว่าริมรั้วนะคะ หญ้า หญ้าเยอะซะเดินได้เลยคลองเนี้ย เป็ดไก่เดินก็ไม่จมนะคะ หญ้าหนาเติบ ข้ามสะพาน ไก่ยังไม่ออกมาจากเล้าเลยนะคะ อยู่ในเล้านู้น เป็ดนะคะ นู่นไก่อยู่ในเล้า อยู่ในเล้านู่นนะคะ มะม่วงกำลังออกดอก รำข้าวนะคะ คลองน้ำ หน้าหนาวนะคะ มะม่วงกำลังแตกช่อดอก น้ำไม่แห้งสักทีนะคะ น้ำออกบ่อดูนะคะ เต็มคลองเหมือนเดิม